เรื่องที่ดินเป็นที่มรดกของคุณพ่อบอกขายไปนานมากแล้วไม่สำเร็จสักทีนึงอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะขายได้ แต่ว่าไม่ได้ราคาที่ตั้งใจไว้นะแล้วปรากฏว่าก็ขายได้จริงๆนะครับไม่น่าเชื่อเลยไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีความสนใจในเรื่องพวกนี้เลยไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นชีวิตมันก็รู้สึกติดขัดไปหมดเลยเหมือนจะได้เหมือนจะสำเร็จแต่ก็ไม่เคยได้ไม่เคยสำเร็จเลย จนได้มารู้จักเพจของอาจารย์แล้วก็ลองติดต่อทักไปสิ่งแรกเลยที่เราได้พูดคุยกันอาจารย์บอกว่าให้ลองตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งที่เราเคารพนับถือบูชาอยู่ไม่ถึงสิบนาทีครับอาจารย์ก็ทักมาเลยอาจารย์บอกว่ามองเห็น งาช้างนะมองเห็นแต่ช้างเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์ก็เลย ทักทักทักมาในหลายๆสิ่งที่มันใช่อาจารย์บอกว่าช่วงนี้มันมีความติดขัดแต่เดี๋ยวสักประมาณเมื่อไหร่ถึงจะดีขึ้นและต้องทำยังไงบ้างอาจารย์ก็แนะนำ